สวัสดีค่ะ FC ค่ะ ติดตามคนมีฝันนะคะ ตอนนี้แอดก็มาที่บ้านอาจารย์ปู่แซม ก็มาเห็นช่องแอดมณีชาแนลนะคะ แล้วก็ไปอยู่โคราชนะคะ ที่นั่งกินมะขามอยู่เนาะตอนนี้นะคะ
แซ่บๆจ้ะแซ่บ
แซ่บๆเนาะก็จะได้พูดคุยกับแอดมณีนะคะมณีชาแนลตอนนี้ที่คุยให้แอดฟังเมื่อกี้นะคะ น้องแอนฟิลสถิติเข้ามา 16 งวดนะคะ ก็หลุด 2 งวด งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 19 เดี๋ยวคุยกับแอดมณีนะคะ FC เดี๋ยวถามแอดมณีเลยนะคะว่าสถิติเข้ามากี่งวดคะ
สถิติที่น้องให้มาก็คือมันมีอยู่เป็นพักเนาะเป็นช่วงที่น้องให้อ่ะแต่ว่าอันนั้นก็คือไม่ต้องนับไอ้ที่ว่าน้องให้ถูกแม่นๆถูกตลอดก็คือ16 งวดติด ทั้งหมด 18 งวด
โอ้
ให้ถูกมา16 งวดติดหลุดไป2 งวดเมื่อกี้
อือฮึ
ค่ะ ที่ไม่เข้า
ค่ะ คือน้องจะให้มานี้คือบอกเลยใช่ไหมคะ
น้องจะเขียนให้เลย
อืม
เขียนโดยที่เราไม่ต้องถาม
อือฮึ
เราไม่ต้องถามเขาว่าเอาน้องเอ็นฟิวให้เลขตัวไหนเขียนให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องถาม ถึงเวลาเซนส์ของเขาจะพาเขียนเอง แล้วก็จะพาพูด พาเขาพูด
อือฮึ
แต่เขาก็เหมือนรู้นะ เพราะว่ามันมีสองงวดเนาะเดือนหนึ่งอะมี1 กับ 16เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ถึงเวลาเขาก็เขียนให้
อือฮึ
จ้ะ
เขียนให้ใครถึงว่าเขียนให้แอดมณีหรือว่าเขียนให้
เขียนให้กับคุณตา เพราะว่าแอดมินีก็ไม่ได้อยู่อยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าจะเดินทำงานตลอด เขาจะอยู่กับคุณตาเขาก็คือตาน้องแอนฟิวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อยู่สองคนเล่นด้วยกันอยู่ในสวนอะไรประมาณนี้เขาก็จะเขียนให้ค่ะ
อืมน่าสนใจนะคะ เด็กบอกตัวเลขแม่น
ค่ะ
เด็กมีเซนส์
ค่ะบางแต่ส่วนมากแล้วน้องก็จะให้ประมาณ6 ตัว เขียนเป็นแถวหรือว่าเป็นกลุ่มก็คือ3 ตัว ข้างบนข้างล่างอะไรประมาณเนี้ยก็แล้วแต่เขาจะเขียนให้ แล้วเราก็จับคู่เอาค่ะแต่คุณตาเขาก็จับถูกอยู่
อือฮึ สถิตินี้เคยจับได้3ตัวไหมคะ
เคยค่ะเคยงวด 202
โอ้ ได้3ตัวเลย
ค่ะ แล้วก็งวดที่เขียนให้4 ตัว คุณตาก็จับได้ งวด727หรืออะไรประมาณนี้แหละ
อือฮึ
3 ตัวก็เคยเข้า2 ตัวก็เข้าจากที่น้องแอนฟิลให้อะนะ ตาเขาจับแม่นจับถูกอยู่ แล้วก็มี FC ของอามณีจับได้อยู่ เคยจับถูกอยู่3 ตัว
อ๋อส่วนมากก็จะเข้า2ตัว
จ้ะ 2 ตัวค่ะ3
เป็นส่วนใหญ่
ตัวนี่ก็จะมี3-4 งวด ที่เข้า3 ตัวติดๆนะ ที่จับได้นะ
ค่ะ
แล้วก็ภายใน4 ตัวงวดนั้นงวด872อ่ะจำได้ไหมแต่ไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่งวดเมื่อไหร่จำไม่ได้จำได้แต่ว่า872น้องเขียนให้6 6 7 8 2 4ตัวน่ะ
อือฮึ
งวดนั้นน่ะ
ก็ไปจับเลขเอา
คือถูกหมดเลย3ตัว2ตัวบนล่างหมดเลย
โอ้โห
ภายใน4ตัวนะช่วงนั้นน่ะ
อือฮึ
ค่ะ3ตัว
รวยเลยนะคะช่องแอดมณี
เป๊ะๆก็ FC ก็ซื้อถูกอยู่มี FC ซื้อถูกอยู่ ค่ะ
ค่ะ งวดนี้สถิติที่เท่าไหร่นะคะพี่
สถิติที่น้องยังให้ถูกมาก็คือ16งวดติด
16งวด
ค่ะ18งวดทั้งหมดเนาะ 16ทั้งหมด18งวดแต่ว่าหลุดไป2เข้า16งวดติด
ค่ะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 19 19ค่ะอ่ะนะคะปากกาวิเศษ
19ค่ะงวดที่ 19 อ๋อไม่มีเมจิกบ่
ไม่มีเมจิกค่ะ
มองเห็นมั้ยเนาะตัวเลขแบบนี้เนาะ
มองเห็นไหมเนาะ พอดีว่า
น้องเขียนให้แล้วงวดนี้
ค่ะเขียนเป็นกลุ่มเลยหรือว่าให้เป็น2 ตัว 3ตัว
ค่ะ น้องเขียนเป็นแถวเลย3ตัวงวดนี้ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ค่ะปกติก็จะ5ตัวหรือ6ตัวแต่งวดนี้ให้3ตัว
อือฮึ ค่ะ
ค่ะน้องเขียนให้
ค่ะปากกาวิเศษนะคะ
ตรงกับเลขดังด้วย
โอ้
น้องเขียนให้แต่น้อง5ขวบน้องไม่รู้หรอก แต่ละอาจารย์เขาให้ตัวไหนน้องไม่สามารถที่จะไปรู้ว่า
เขา
คือน้องให้ก็คือให้อย่างนั้นแหละตามที่เขาบอกเซนส์เขามีเนาะ
อือฮึ ค่ะ
แต่มันโดนกับเลขดังอ่ะ
อือฮึ
ค่ะ น้องเอ็นฟิล
ค่ะ
นี่
อืม
งวดวันที่1เนาะ1 กุมภา
กุมภา 2567
67นะคะอันนี้
น้องแอนฟิล
ค่ะ
โอ้
มองเห็นบ่เนาะเนาะ
808บ่เห็นอีหลี
ค่ะ บ่เห็นคันบ่มีเมจิกนั่น
บ่เห็นอือฮึอ่ะถ่ายไกลๆเนาะ FC แคปไว้นะคะ808ไก่ปะนี่ก็สิเห็นอยู่เนาะ
เลขไงเนาะ
<laughs> ค่ะ808น้องแอนฟิล งวดที่
10
1กุมภา
จ้ะ
ค่ะสถิติก็19งวดหลุดไป 2
งวดนี้งวดที่19
อ่ะงวดที่19นะคะ
เข้ามา 16หลุด2
หลุด2เนาะ
ค่ะ
งวดนี้ก็0880
ค่ะตรงเลขดังด้วย
ค่อยมาก็88ด้วยแล้วกันเนาะ FC
เขาบอกว่าอย่างนี้ก่อนที่เขาจะเขียนให้ เขาไม่คุย กับตาเขานะอันนี้คือพูดตามตาที่พูดให้ฟัง เขาไปเขียนไปอาเขียนไว้นะ
อือฮึ
วันนี้ไปเขียนแล้ววันนี้ก็เลยว่าตา หนูเขียนเลขให้แล้ว
อือฮึ
ทีนี้ยายเขาบอกว่าเขียนให้งวดก่อนก็ไม่ถูกอะไรอย่างนี้นะ
อือฮึ
แล้วเขาก็บอกว่าจะถูกงวดนี้แหละ
โอ้
เนี่ยเขาพูดอย่างนี้อันนี้คือพูดตามน้อง
ค่ะ อือฮึ
เนาะ
ค่ะ
ถูกงวดนี้แหละ มันมี2ตัวเลข8มันมี8หน้าแล้วก็8หลัง เขาพูดอย่างนี้8อยู่หน้า8อยู่หลังมันก็ถูกของเขาแล้วก็กลมๆอยู่ตรงกลางเขาพูดอย่างนี้
อา อ๋อ
ค่ะ
ตรงที่แอดหาเลยนะคะเด็กที่ล้วงไห ก็เขาก็ให้708
708
อืม708เหมือนกันนะคะ FC
จ้าอันนี้เขาเขียนให้ก็บอกว่า8อยู่ข้างหน้าแล้วก็8อยู่ข้างหลังมันก็เขาก็พูดถูกอ่ะ
อืมค่ะไม่มีเมจิกมองไม่ค่อยเห็นเลย FC แต่แค่ไว้แล้วเนาะ
แล้วก็กลมๆอยู่ตรงกลาง
FC เนาะ ค่ะ ก็ลองติดตามน้องเอ็นฟิลกับ แอดมณีชาแนลนะคะ
จ้ะเพราะว่าแอดมินจะตามทุกงวด
ไม่พลาดเลย
จ้ะ
ขอตามด้วยนะคะวันนี้
ได้ค่ะ
FC คนมีฝันค่ะขอบคุณแอดมณีมากนะคะ
ตามได้นะคะแต่ว่า ให้เป็นแนวทางเด้อนะคะ
ค่ะ
ถูกผิดก็อย่าว่ากันอย่าว่าน้องก็แล้วกันเนาะ จ้า
มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกตินะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเข้าทุกงวดนี่ก็เป็นเรื่องแปลก
ค่ะแต่ก็ถือว่าดีน้องให้16งวดติดเนาะเขายังเด็กด้วยน่ะ
<laughs> ตัวเลขกลมๆเนาะ อืม
ค่ะ16งวดติดๆเลยนะ
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณแอดมณีมากนะคะแล้วก็ป้าอยู่โคราช
จ้าขอบคุณค่ะจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแสบหลายๆเนาะ
แซ่บหลายจ้ะ
อือฮึสมบ่
นี่นี่นี่
สมผสมดอกแซบจ้ะ
บ่สมนะกินเบิ้งแน่
นี่เด้อ
เออ สุดยอด สิกินน้ำอยู่ดอกนะถ่ายคลิปแล้วขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
อมเปรี้ยว จ้าจ้า